ยืนยันแล้ว แพท-น้องเรซซิ่ง จะเดินทางมารับ ‘เบนซ์ เรซซิ่ง’ เย็นนี้ไหม นางสาวสุพรเพชรวรโรจน์เจริญเดชมารดาของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือ ‘เบนซ์ เรซซิ่ง’ ตื้นตันใจพูดไม่ออกเมื่อได้ยินคำพิพากษาที่เป็นคุณ ลูกชายเข้าโผกอดพร้อมร่ำไห้ หลังต่อสู้มาอย่างยาวนานทรมานกว่า หก ปี วันนี้ถือเป็นการปลดปล่อยในตอนนี้ก็ได้โทรไปบอกกับนางสาวณปภาตันตระกูลหรือแพทส่วนของน้องเรซซิ่งนั้นยังไม่ทราบข่าว เนื่องจากตอนนี้ยังเรียนอยู่แต่ยืนยันว่าทั้งแพทและน้องเรซซิ่งจะไปรับตัว ‘เบนซ์ เรซซิ่ง’ ที่เรือนจำกลางคลองเปรม ซึ่งทั้งสองก็ได้ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของเบนซ์ ส่วนเหตุผลที่ศาลปล่อยตัว ‘เบนซ์ เรซซิ่ง’ นั้น เนื่องจากลูกชายของตนถูกพิพากษาจำคุกคดีฟอกเงิน ในอัตราโทษจำคุก สาม ปี สี่ เดือน แต่ในขณะนี้เกินระยะเวลาในการรับโทษ จึงทำให้กรมราชทัณฑ์ต้องปล่อยตัว ‘เบนซ์ เรซซิ่ง’ ในเย็นนี้ค่ะ ส่วนคดีสมคบคิดยาค้าเสพติด ในชั้นฎีกาศาลพิพากษายกฟ้อง เนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอ และยังมีข้อสงสัยว่าจำเลยที่หนึ่งได้กระทำความผิดตามฟ้องจริงหรือไม่ จึงยกประโยชน์ให้กับจำเลยค่ะ